สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes นะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ Hi Hi นะคะ ยุ้ยมีของเล่นใหม่ค่ะ ซึ่งก็คือเครื่องทำขนมปังค่ะ แบบนี้เลยเดี๋ยวยุ้ยโชว์ให้ดู ก็มันก็จะเป็นเครื่องค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี้ค่ะ อันนี้ยุ้ยไม่ได้ได้มาใหม่นะ ยุ้ยได้มา2 ปีแล้วค่ะ แต่ว่ายุ้ยไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เขาก็จะมีด้านในเนี่ยก็จะมีการแนะนำเครื่องต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีสูตรคร่าวๆให้เราดูด้วย ใช้ยีสต์แบบไหน ใช้แป้งแบบไหน อะไรประมาณนี้ค่ะ มาที่ดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีLCD screen ค่ะ มีเป็น timer set time ให้นะคะ แล้วก็มีเมนู แล้วก็มี crust แบบ medium dark หรือ light ค่ะ ก็มีปุ่มเปิดปิดนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน push ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ดึงที่จับค่ะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีใบพัดนะคะเดี๋ยวจะหยิบใบพัดให้ดู ใบพัดแบบนี้ค่ะ เอาไว้นวดแป้งนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไป ยุ้ยได้มาเป็นปีแล้วค่ะ แต่ยุ้ยไม่ค่อยได้ใช้ ขอโทษทีค่ะ เพราะว่าใช้มือเดียวเนาะ มันก็ไม่ค่อยถนัด แล้วก็กดลงไปค่ะ แบบนี้นะ ถ้ามันไม่อยู่ในล็อกของมันเนี่ย เครื่องจะไม่ทำงานค่ะ ทุกบ้านน่าจะมีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านไหนแบบยุคสมัยใหม่เนี่ย เขาก็ซื้อเอาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปทำขนมปัง wholemeal นะคะ เดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย แรกสุดนะคะ เราต้องใส่น้ำ1ถ้วยตวงกับอีก2 tablespoon ค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะ1 tablespoon olive oil ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ลงไปเลย แป้ง3 cup ค่ะ 1 2 คัพที่3ค่ะ ได้เรียบร้อย จากนั้น เกลือค่ะ1ช้อนชา อันนี้ครึ่งช้อนชานะคะ แต่ใส่2อัน 1 2 โอเค 1ช้อนโต๊ะ เอาชูการ์ โต๊ะ เรียบร้อย นี้เขาใช้1ช้อนโต๊ะ นมผงนะคะ แต่ยุ้ยเนี่ยไม่มีนมผงค่ะ ยุ้ยจะใส่ Coffee Mate แทน1ช้อนโต๊ะ ยีสต์ของยุ้ยเนี่ยเป็น dry yeast แบบนี้นะคะ ใช้1ซอง ซองแบบนี้ เดี๋ยวแกะแล้วใส่กันเลย ยุ้ยเสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กแล้วค่ะ นี่มันมาแล้ว มีเวลาบอก แล้วก็มีตรงเมนูนะคะ เราเลื่อนมาที่ค่ะ จากนั้นเลือก crush เป็นแบบ medium ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันขึ้นเป็นมี P มี H แล้วก็มี L ค่ะ เราก็เลือกเป็น P นะคะ จากนั้น นี่ค่ะบอกเวลา 3 ชั่วโมง 40 นาทีค่ะ โอ้โห ตอนนี้เนี่ย เวลา บ่าย 2:37 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ กดแล้วนะ ผ่านไปน่าจะ 45 นาทีแล้วค่ะ โอ้ มันขึ้นมาเยอะอยู่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะน้องขนมปังของเรานี่ก็เริ่มฟูขึ้นมาเป็นครั้งที่2นะคะ จากโปรแกรมของทำขนมปังโฮลมิลนะคะ จะมีการรอให้แป้งขึ้นฟูเนี่ยทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบกันนะคะ ตอนนี้เป็นการให้พักแป้งครั้งที่3แล้วค่ะ โอ้ มันขึ้นมาเกือบถึงขอบบนสุดเลยนะคะ ปิดก่อน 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 เดี๋ยวน้องตกใจ อีกไม่นานแล้วนะคะ อีก 7 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ยนโฉมน้องขนมปังของเรานะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง เปิดเลย โอ้ เป็นแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันจะ ยุบลงไปข้างล่างหน่อยนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแป้งนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันฟูขึ้นมาจนถึงเกือบถึงขอบด้านบนสุดเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันหดลงไปจนถึงประมาณครึ่งถาดเลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะไปเอาที่จับนะคะ แล้วก็ยกถาดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะไปพักไว้ที่ตะแกรงค่ะ เดี๋ยวเรายกขึ้นกันนะคะ จับแล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปที่ พักที่ตะแกรงกันนะคะ นี่นะคะก็มาแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะคว่ำมันลงไปเลยนะคะ คว่ำไปเลยแบบนี้ โอเค มันลงมาแล้วค่ะ หยิบขึ้น ก็เดี๋ยวยุ้ยจะปล่อยให้มัน เย็นตัวลงก่อนนะคะ เราได้ขนมปังของเรากันมาแล้วนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย มันไม่ได้ขึ้นฟูแบบที่เราตั้งใจนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองหั่นกันนะคะ ใช้มีดที่เป็นแบบซิกแซกแบบนี้นะคะ เรามีแค่อันนี้ค่ะ ตัดแล้ว แล้วนะ มันแน่นมากเลยค่ะ อุ้ยเลื่อย นี่เป็นแบบนี้ ก็ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และกด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย